นี่พี่น้องจ๋าดูสิ เดินขึ้นเดินลง คือแบบว่าสุดยอดในบรรยากาศเปิดฤดูกาลก็เปิดมาพักหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ก็คือช่วงหยุดยาวนะคะ หยุดยาวแล้ว <coughs> ดูดิ พอหยุดยาวแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ คุณมีโดรนหน่อยๆบินแว่งแว่งเนี่ย <laughs> ต้องพักยกใช่ไหม <laughs> คือต้องพักยกไม่พักยกไม่หายใจฮืบๆจะขึ้นไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวจะเหนื่อยนะคะ ต้องต้องมีแบบว่ามุมพักยกนะคะ <laughs> นี่คือสุดยอดมากพี่น้องจ๋าอืม แต่ละท่านก็คือมีความสุขในการเก็บภาพบรรยากาศด้วยพี่น้อง มีความสวยงาม <laughs> สวยงามทั้งผู้มาท่านมาเที่ยวแล้วก็บรรยากาศพี่น้องจ้าพี่น้องจ๋าดูดินู่นน่ะ